พระผู้ช่วยให้รอดจะมาบังเกิด ณ ที่แห่งหนึ่งบนโลกนี้ ซึ่งมีความมืดปกคลุมในยามค่ำคืน และก่อนที่พระเยซูจะเสด็จมาบังเกิด บรรดาผู้เผยพระวจนะได้เขียนไว้ว่า ผู้คนทั้งหลายได้เดินอยู่ท่ามกลางความมืด แต่จะมีความแปลกประหลาดและมหัศจรรย์เป็นอย่างมาก เมื่อมีบุตรชายคนหนึ่ง ปรากฏขึ้น คือพระบุตรของพระเจ้า จะเข้ามาส่องสว่างในความมืด คือโลกที่เต็มไปด้วยความบาปนั่นเอง เป็นเวลาที่นานมาก ไม่มีใครรู้เลยว่าพระผู้ช่วยให้รอดนั้นจะมาบังเกิด ณ ที่ใด เอวาผู้เป็นมารดาคนแรก ก็มีความหวังว่าอาจจะเป็นลูกของนางก็ได้ ที่จะมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด โมเสสก็ได้ประกาศว่า พระเจ้าจะยกบางคนขึ้น ให้เป็นผู้เผยพระวจนะเหมือนเขา หลังจากนั้นหลายปีถัดมา อิสยาห์ได้ทำนายว่าจะมีบุตรชายคนหนึ่ง เกิดมาจากหญิงพรหมจรรย์ หลังจากนั้นถัดมา มีคาก็ได้เปิดเผยว่าจะมีเด็กเกิดมาจากเมืองหนึ่ง ซึ่งเป็นเมืองที่ถูกกำหนดไว้แล้ว แต่ว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เมื่อวันเวลาผ่านไปหลายๆปี ผู้คนก็ค่อยๆลืมถ้อยคำต่างๆที่เคยทำนายเอาไว้ และไม่มีถ้อยคำใดๆจากสวรรค์เลย เป็นเวลาถึง สี่ร้อย ปี แต่พระเจ้าทรงทราบว่านี่เป็นเวลาที่ดีที่ทุกสิ่งจะสำเร็จตามถ้อยคำที่ทำนายไว้ พระองค์จึงทรงส่งทูตสวรรค์กาเบรียลเข้ามาในโลก เพื่อนำข่าวดีมายังมารีหญิงพรหมจารี ทูตสวรรค์กาเบรียลรู้จักเมือง รู้จักบ้าน และห้องว่าง จะพบมาเรียได้ที่ไหน ดังนั้น เมื่อเขาพบมารีแล้ว เขาจึงพูดกับมารีว่า มารีเอ๋ย พระเจ้าทรงโปรดปรานเธอเป็นอย่างมาก เพราะพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเธอ ฝ่ายมารีก็สะดุ้งตกใจกลัวต่อแขกของเธอที่มาจากสวรรค์ แต่กาเบรียลกล่าวว่า มารีเอ๋ย อย่ากลัวเลย ท่านจะคลอดบุตรชายคนหนึ่ง พระองค์ทรงเป็นบุคคลที่พิเศษเป็นอย่างมาก พระองค์จะได้รับการขนานนามว่าพระบุตรผู้สูงสุด และเป็นผู้ที่จะมาปกครองอาณาจักรของพระองค์ตลอดไปเป็นนิจ มารีจึงถามด้วยความประหลาดใจว่า เหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นกับข้าพเจ้าได้อย่างไร เพราะข้าพเจ้ายังไม่ได้แต่งงาน ทูตสวรรค์จึงตอบว่า พระวิญญาณจะเสด็จลงมาบนเธอ และฤทธิเดชของพระเจ้าจะปกป้องเธอ แล้วท่านจะคลอดบุตรชายคนหนึ่งซึ่งเป็นพระบุตรของพระเจ้า เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ มารีตอบด้วยความงงว่า ข้าพเจ้าก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี แต่ข้าพเจ้าจะเป็นทาสของพระเจ้า ข้าพเจ้าพร้อมที่จะทำทุกอย่างตามคำของท่าน
ลืมปีก
มารีได้มั่นหมายกับชายที่ชื่อโจเซฟไว้อยู่แล้วด้วยใจจดจ่อ แต่เมื่อมารีมาบอกกับเขาว่านางเองกำลังจะมีลูก สิ่งนี้ทำให้โยเซฟถึงกับเข่าอ่อน
ฮะ
เพราะโยเซฟคิดว่ามารีนั้นซื่อสัตย์ต่อเขา ดังนั้น มารีจึงได้บอกโยเซฟเกี่ยวกับเรื่องราวของทูตสวรรค์ที่ได้มาเยี่ยมเยียนเธอ แต่โยเซฟก็ยังสงสัยอยู่ว่านางได้เห็นทูตสวรรค์จริงหรือ ทารกในครรภ์ของนางเป็นพระบุตรของพระเจ้าจริงหรือ สิ่งที่นางเล่ามานั้นเป็นความจริงหรือ โจเซฟจึงคิดว่าถ้าเป็นไปได้ เขาจะถอนหมั้นอย่างเงียบๆ โจเซฟไม่ต้องการที่จะแพร่งพรายข่าวนี้ไปสู่สาธารณชน ให้นางต้องอับอาย แต่พระเจ้าทรงทราบความคิดของเขา ในคืนนั้น พระเจ้าจึงได้ส่งทูตสวรรค์กาเบรียลมาปรากฏในความฝัน และกล่าวว่า อย่าวิตกไปเลย เพราะว่าผู้ที่ปฏิสนธิในครรภ์ของมารีนั้นมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ท่านจงตั้งชื่อกุมารนั้นว่าเยซู เพราะว่าพระองค์จะทรงช่วยประชากรของท่านให้รอดจากความผิดบาปของเขา โจเซฟคงคลายกังวลเมื่อได้รับข่าวนี้ และเขายินดีที่จะรับมารีมาเป็นภรรยาของเขา จากนั้นก็มีข่าวจากอาณาจักรแห่งกรุงโรมมาถึงทุกคน เพื่อให้พวกเขาไปจ่ายภาษี ทุกคนต้องไปขึ้นทะเบียนที่บ้านเกิดของตน ฝ่ายโจเซฟก็ต้องเดินทางไปที่เบธเลเฮม ซึ่งเขาก็ได้นำมารีร่วมเดินทางไปด้วย โดยเขาใช้เวลาในการเดินทางเป็นเวลาสี่วัน ซึ่งพวกเขาเหน็ดเหนื่อยเป็นอย่างมาก เมื่อพวกเขามาถึงเบธเลเฮม มาเรียก็มีความปรารถนาที่จะนอนบนเตียงนอนที่นุ่มๆ แต่ไม่มีที่ว่างในโรงแรมเลย ดังนั้นพวกเขาจึงได้นอนที่คอกสัตว์ และที่นั่นมารีก็ได้ให้กำเนิดบุตรของนางออกมา โจเซฟและมารีจ้องมองทารกน้อยของพวกเขาด้วยความชื่นชมยินดีเป็นอย่างมาก แล้วโยเซฟได้กล่าวว่า นี่คือพระเมสสิยาตามพระสัญญา แล้วเราจะตั้งชื่อกุมารนี้ว่าเยซู เหมือนกับที่ทูตสวรรค์ได้แจ้งแก่เรา เพราะว่าพระเจ้าทรงส่งพระองค์ลงมา เพื่อช่วยพวกเราทั้งหลายให้ได้รับความรอด มารีเอาผ้าอ้อมพันกุมารเยซู และโยเซฟก็วางพระกุมารนั้นไว้ในรางหญ้า ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่พระเยซูบังเกิดในหมู่บ้านเบธเลเฮม ที่มีแต่ความเงียบงัน ผู้คนต่างก็พากันหลับไหล พวกเขาไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ได้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งนี้ ณ ที่แห่งนี้ซึ่งไกลกับเนินเขา มีบรรดาผู้เลี้ยงแกะกำลังนอนหลับอยู่ใกล้ๆกับฝูงแกะของเขา แต่ในทันใดนั้นมีทูตสวรรค์องค์หนึ่งมาปรากฏแก่เขา และพระสิริของพระเจ้าส่องล้อมรอบตัวเขา และเขาก็กลัวยิ่งนัก ฝ่ายทูตสวรรค์องค์นั้นกล่าวแก่เขาว่า อย่ากลัวเลย เพราะเรานำข่าวดีที่สุดมายังท่านทั้งหลาย คือข่าวดีที่ท่านยังไม่เคยได้ยินมาก่อน เพราะว่าพระผู้ช่วยให้รอดคือพระคริสต์ทรงบังเกิดที่เมืองเบธเลเฮม ท่านจะได้พบกับพระกุมาร พันผ้าอ้อมนอนอยู่ในรางหญ้า ทันใดนั้นมีทูตสวรรค์หลายพันคนมาร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าว่าพระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด ส่วนแผ่นดินโลก สันติสุขทรงอยู่ท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวง ซึ่งพระองค์ทรงโปรดปรานนั้น หลังจากนั้นบรรดาทูตสวรรค์ก็หายวับไปอย่างรวดเร็ว เหมือนกับตอนที่พวกเขามาปรากฏตัว บรรดาคนเลี้ยงแกะจึงรีบข้ามภูเขาไปยังเมืองเบธเลเฮม และพบกุมารเยซู พวกเขาบอกมารีกับโยเซฟว่าทูตสวรรค์ได้นำข่าวดีมาบอกกับพวกเรา จากนั้นพวกคนเลี้ยงแกะก็ได้กลับไปยังที่เลี้ยงแกะ และบอกเล่าเรื่องราวอันอัศจรรย์แก่ทุกคน ที่พวกเขาพบ เขาจะรู้สึกยินดีและสรรเสริญพระเจ้าเพียงใด นับตั้งแต่จุดเริ่มต้นของโลกเรานั้น พระเจ้า พระผู้สร้างของเรา ได้สัญญาผ่านทางผู้เผยพระวจนะว่าจะส่งพระผู้ช่วยให้รอด ให้มนุษย์ทุกคน เหล่านักปราชญ์ได้ศึกษาคำพยากรณ์เหล่านั้น และรู้ว่าพระเจ้าทรงรักษาคำสัญญาของพระองค์ พวกเขาพากันรอคอยการบังเกิดของพระเยซูพระผู้ช่วยให้รอดอย่างใจจดจ่อ จากหมู่บ้านเบธเลเฮมออกไปไกลโพ้น มีบรรดาพวกโหราจารย์ได้เห็นดาวดวงหนึ่ง ซึ่งส่องแสงเป็นประกายอยู่บนท้องฟ้า พวกเขาจึงคิดว่านี่คือหมายสำคัญจากพระเจ้า ซึ่งมีความหมายว่าผู้ที่จะมาเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปได้มาบังเกิดแล้ว พวกเขาจึงรีบบรรทุกสิ่งของต่างๆไว้บนหลังอูฐ แล้วออกเดินทางไปยังแผ่นดินอิสราเอล เมื่อพวกโหราจารย์เดินทางมาถึงกรุงเยรูซาเล็ม พวกเขาจึงถามว่า กุมารผู้ที่จะมาบังเกิดเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ของชนชาติยิวนั้นอยู่ที่ไหน กษัตริย์เฮโรดจึงบอกพวกเขาไปยังเมืองเบธเลเฮม และในคืนนั้นก็มีดวงดาวที่เปล่งประกายสุกใส นำทางให้กลุ่มโหราจารย์ มุ่งหน้าตรงไปยังที่พระกุมารพระเยซูประทับอยู่ พวกโหราจารย์จะดีใจเพียงใดที่ได้พบกับพระเยซู พวกเขาจึงได้กราบถวายนมัสการกุมารนั้น และพวกเขาได้นำทองคำ กำยาน และมดยอกถวายแก่กษัตริย์องค์น้อยๆ การบังเกิดของพระเยซูเป็นเรื่องราวที่แท้จริงของวันคริสต์มาส ในที่สุดเวลานั้นก็มาถึง และพระเยซูคือคำสัญญานั้นที่จะมาเปลี่ยนแปลงโลกนี้ตลอดกาล เราเฉลิมฉลองความเมตตาของพระเจ้า พระผู้สร้างของเราผู้ทรงรักเราทั้งหลายมากมาย มากจนพระองค์ได้ทรงพระเยซูมาเพื่อช่วยให้เราคืนกลับหาพระองค์อีกครั้ง หากคุณกำลังแสวงหาพระองค์ พระเจ้าจะทรงนำสันติสุข และความชื่นชมยินดีเข้าสู่หัวใจของคุณ และเข้าสู่ครอบครัวของคุณ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับพี่น้องที่รัก
สวัสดีครับทุกคน ถ้าคุณสนใจทำงานฝีมือกระดาษหรือระบายสี มีลิงก์ฟรีใต้วิดีโอนี้ครับ ถ้าคุณเป็นครูระวี หรือสอนเด็ก มีลิงก์ใต้วิดีโอนี้ครับ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ ติดตาม ขอบคุณครับ